วัสดีรับท่านผู้ชมครับหลังจากโกหงอะไลนะครับ ยี่ตึ๊บไปไปเลยยี่ไปต่อไปต่อไหนอีกต้นไหนอีกลบไม่เทียมเลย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 ลบไหนอีก ไอ่ตัวลงมาที่ใส่ยงมอเตอร์ค้อนอย่าเลียงรถเยอครับชว์ครับตัวออกตัวมาไม่ใช่มอเตอร์คอนนะครับพยายามตั้งให้ตรงที่สุดนะครับก็เอาัดึงเป็าพยายามตั้งให้ตรงที่สุดนะครับแล้วก็เอาตัวมาดึงเป็นมาน พี่ชายเราไม่ทำด้วยตัวยาด้วยครับขอบคุณมากครับน่าจะเรียนหัวเราเข่งตัวเข่งทื่อเลยกูสักตัวเข่งทื่อเลยรับรับหลังเลยครับเหมือนเหมือนคขาเล่นยังไม่มาห่างหายไปนานเนาะห่างหายไปนานแต่ก่อนนี่โอ้โหสอบแคบลู่พื้นนะครับ ผมตัวได้ดีช่วงช่วงคลิกอะต้องกระแทกออกเลยอ๋อโอเคครับต้องรัดรถนี่พยายามตั้งตั้งให้ตั้งให้มากที่สุดไม่ใช่ว่าแบนนะก็ไม่ได้ตั้งให้มากที่สุดครับแต่ว่ามันต้องหาหาบาลานหาบาลานหาความสมดุลครับก่บอนคือที่พยายามไม่ตั้งเพราะว่าไม่อยากให้เอียรรถเยอะเกินไปสงนการนี้ไปไหนครับ,การ,รบการนี้อยู่ครับไปไหนที่ทบ้านไม่ให้กลับแล้วน,นะ กลับรันชาวบ้านเขาไล่ออกจากบ้านสวัสดีครับ <S <S ขอบคุณครูศักดิ์มากครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ